โอเค สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสอนเล่นเครื่องบิน 2 ช่องนะครับ ง่ายๆนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แนะนำแล้วก็เปิดสวิตช์ on นะครับ ของรุ่นนี้ ตัวที่ใช้ทดสอบวันนี้คือ FX 803 ปีกบนนะครับ เหตุที่เอาปีกบนมา มันบินง่ายนะครับ แจ้งก่อนว่ามันบินง่ายขับเคลื่อน2มอเตอร์นะครับ มันไม่มีอะไรมากคือเวลาเร่งนะครับค่อยๆเร่งขึ้นไปทีละนิด เวลาลงก็ค่อยลงมานะครับ ถ้าเราเกิดเราเร่งสุด มันจะขึ้นไปแล้วก็จะหัวตก มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นคลื่นนะครับ แนะนำให้เร่งค่อยๆเร่ง ใช้ stick อยู่มาสัก 20-30% นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาธรรมดานะครับ โอเค พร้อม ไป อย่างบินไปเนี่ย แนะนำให้เราเร่ง stick ไปนิดนึง บินก็หาลมก็เบาคันเร่งนะครับเนี่ยผมเบาคันเร่งแล้วนะครับ เนี่ยบินก็หาลมลงมาจากด้านขวามาซ้ายนะครับ แล้วก็เลี้ยว นะเนี่ยง่ายๆ เนี่ยเล่นง่ายไหม stick คันเร่งอยู่นี้ แตะปล่อยแตะปล่อยก็ได้ครับ แล้วบินก็หาลมก็คันเร่งก็นิดเดียวนะครับเนี่ยบินก็หาลมเบาคันเร่งอย่างเงี้ยหัวมันเชิดเราก็เบานิดนึงนะครับ เนี่ยเล่นง่ายๆนะครับ โอเคลูกเนี้ยแวบเฉียววู้ ออกมา ก็หาลมก็เบาคันเร่งอย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเจอลมหนักๆมากก็แนะนำเอาลงนะครับ อย่างนี้ก็พอทนนะครับ พอไหว นะครับ เนี่ยบินมาแล้ว ง่ายๆนะครับคันเร่งใช้อยู่ประมาณแค่ 20-30% นะครับก็โยกซ้ายโยกขวาแต่งเอานะครับ ง่ายๆนะครับ ลงวกสักลูกรอบนึง พร้อมขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่งหน่อย เดี๋ยวผมมาลองลงซ้ายดูสักรอบนึง ซ้ายนะครับ ขึ้นแล้ว นะครับเนี่ยบินมาแล้ว เนี่ยผมดับเครื่องมาเลย นะเนี่ย โอเคข้อดี EVP มันตกไปพังเดี๋ยวไปต่อแป๊บนึงเพิ่งตัด ซ้ายนะครับ แมวขึ้นไปแล้ว